คุณเชื่อหรือไม่ว่า ตำนานเรือยักษ์ที่ช่วยชีวิตผู้คนและสัตว์นับไม่ถ้วน จากมหาอุทกภัย อาจเคยมีอยู่จริง เรื่องเล่าของเรือโนอาห์ปรากฏในพระคัมภีร์ไบเบิล ตำนานกิลกาเมชของเมโสโปเตเมีย และแม้แต่ในตำนานน้ำท่วมของชนพื้นเมืองทั่วโลก ล้วนเล่าในทำนองเดียวกัน โลกเผชิญน้ำท่วมใหญ่ และมีเรือลำมหึมาที่ช่วยชีวิตบางส่วนไว้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตื่นเต้นคือ หลักฐานหลายอย่างโยงไปที่ภูเขาอารารัตในตุรกี ปลายศตวรรษที่ 20 นักสำรวจชาวกรีนโชแตนสเต็กกล่องเนสเต็ก2ในภูเขา ที่มีลักษณะยาวกว่า 150 เมตร ใกล้เคียงกับขนาดเรือที่ถูกบันทึกในคัมภีร์ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนบอกว่า อาจเป็นเพียงการก่อตัวตามธรรมชาติของหินและดิน แต่หลายคนยังเชื่อว่านั่นคือซากเรือจริง ๆ ปี 2010 กลุ่มนักสำรวจชาวจีนตุรกี รายงานว่าได้พบห้องไม้ใต้หิมะบนภูเขาอารารัต แต่ภายหลังถูกวิจารณ์ว่าอาจมีการจัดฉาก อย่างไรก็ตาม การค้นหาก็ยังดำเนินต่อไป และทุกครั้งที่มีข่าวก็ปลุกกระแสความเชื่อและจินตนาการของผู้คนทั่วโลก ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ แทบทุกวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นตำนานน้ำท่วมของชาวซูเมเรียน อินเดีย จีน หรือแม้แต่ของชาวมายา ล้วนมีเรื่องราวเรือหรือหีบที่ช่วยมนุษย์จากหายนะน้ำท่วมร้ายแรง ราวกับเป็นความทรงจำร่วมของมนุษยชาติ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรือโนอาห์เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา หรือแท้จริงแล้ว มีซากเรือยักษ์ที่ยังรอให้ใครสักคนค้นพบอยู่บนภูเขาแห่งนั้น